สั้นกันมามันจะสั้นลง
ถูกต้อง
<coughs> ถูกไหม
ถูกต้อง
สี่สัปดาห์ใสๆ
อือฮึ
เงินทองพอใช้ ถูกปะ
ถูกครับ
หายไปสามวันนี่ชีวิตดีนะ ถูกปะมันสั้นลงอ่ะ
แต่ว่าเรา มัน มัน เออแต่มันก็โอเคนะ
มันอะไร
เพราะว่า
มันยืดเขาเรียกมันเป็นค่าเฉลี่ย
อืม อืม
จากบางเดือนที่เรารู้สึกสามสิบเอ็ดมันช่างยาวนานสามสิบกำลังพอดีแต่อันนี้มันคือ
อืม ยี่สิบแปดอืม
ยี่สิบแปดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินบางทีมันแบบว่ามันหมดตั้งแต่ยี่สิบห้ามันไม่ต้องทนไปอีกหกวันไง
อือฮึ
มันทนแค่สาม
ครับ
<coughs> ถูกป่ะ
ถูกต้อง
มันทนแค่นั้นเองนะคะโอ้ยพูดไปก็ไอไป พีเอ็ม
<chuckles>
สองจุดห้า โทษใครไม่ได้ป่ะพี่กวง
ถูกต้อง มันก็ มันต้องช่วย ๆ กันน่ะ มันไม่ใช่แค่หน่วยงานใด หรือกลุ่มคนใด หรือกลุ่มอาชีพใดอาชีพเดียวอะอืม
อืมคือมันไม่ใช่ว่าเอะอะให้ช่วยตัวเองอย่างเดียวคือช่วยตัวเองเอาว่ามันก็เหมือนเวลาเราไม่สบาย
อืมใช่ ใช่ ๆ ๆ ก็ดูแลตัวเองไปก่อน
เราจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ต้นไม่ให้เราป่วย
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
หนึ่งกินอาหารให้ถูกหลัก
อืม
พักผ่อนให้เต็มที่
ต้อง
ไม่ทำให้ร่างกายตัวเองอยู่ในที่ที่เสี่ยงภาวะที่เสี่ยง
ครับ
ดูแลตัวเองในด้านนั้นๆอันนี้คือหน้าที่ของตัวเราเองที่มีต่อตัวเรา
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเกิดเหตุการณ์ป่วยเกิดขึ้น <coughs> สิ่งที่ตามมาคือกระบวนการของการถูกดูแลป่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นแบบนั้นถูกไหม
ถูกต้อง
เรื่องอากาศก็เหมือนกันแน่นอนละค่ะเอาว่าเราก็ต้องดูแลตามที่เราไหว
อืม
ตามที่เราเป็นตามที่เราถนัดแต่ถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องถูกดูแลโดยป่ะ
ครับ
ไม่งั้นเราจะอยู่กันเป็นสังคมเพื่อ
อืม ใช่ ๆ
โดยเฉพาะอยู่เป็นสังคมที่เป็นสังคมที่เลือกแล้วว่าจะมีผู้นำ
อืม ใช่ๆ
มีคนดูแล
อืม
จากเหตุการณ์หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดเราเต้นแอโรบิกไปเลยป่ะ
อืม อืม ถูก ถูก
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
<coughs> พอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย จะมาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นเขาทำงานหลายอย่าง
อืม
ตอนจะเข้ามาก็พูดได้ว่าทำทุกอย่าง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงขณะที่ทำอยู่สิ่งที่ศึกษามาทั้งหมดช่วยใช้รีบเถอะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
เวลาเวลานำเสนอเนี่ย
เรา เราแก้ได้แน่นอนอืม
ดูทุกอย่างทำได้ ซึ่งพอเข้ามาจริงๆอ่ะมันทำไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งก็เข้าใจนะ
อืม ครับ
มันไม่สามารถมีอะไรแก้ปมที่มันเหนียวได้
อือฮึ
ภายในเวลาเดียว
ครับ
ถ้าเอามีดตัดปมเอากรรไกรตัดปมเชือกมันก็ขาดความยาวความสั้นมันก็ไม่ต่อถูกไหม
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นมันคือการคลายปมคือต้นเหตุปะ
อือฮึ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
มันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนึงหรือถ้ามีความสามารถในการตัดแล้วเอาปมไปสลายแล้วเอาเชือกมาต่อได้ก็ทำแค่นั้นแหละ
อือฮึ ถูก
แต่ในระหว่างนี้อ้ำก็เชื่อว่าเราก็ดูแลตัวเองกันอยู่แต่ว่าอ้ำว่าเริ่มพังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะเจอแต่ละคนพี่กวงว่าเป็นยังไงอ่ะ
อืม จริง มันล้วนแล้วแต่มีอาการ ย นิด ๆ หน่อย ๆ กัน มีไอ มีเสียงแหบ
มีแล้วนะ
มีคันตา มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
รปภแถวบ้านอ่ะ
อือฮึ
ใส่แว่นดำจัดตานั่งเป็นรปภแล้วนะ
อืม
ถามว่าเป็นอะไรคุณสมนึก
อืม
<coughs> แสบตาแล้วครับ
อืม นั่นไง
ต้องใส่แว่นกันแดดอ่ะคิดว่าฝุ่นแล้วครับ
อืม อืม
ในขณะที่อีกคนนึงมีน้ำมูกแล้วไง
อืม
มันคือมันมีคนอีกหลากหลายอาชีพอ่ะ ที่เขาต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้โดยตรงและ
ใช่เขาเลี่ยงกันไม่ได้
และไม่สามารถที่จะมีตัวช่วยได้หลากหลาย
อืม
เท่ากับคนบางคนถูกไหมฮะ
ถูกครับ
มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดเพื่อตัวเราคนเดียวป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
เด็กเล็กอีก
อืม จริง
ที่ที่จะต้องโตมาแบบนี้เด็กรุ่นนี้น่าเห็นใจในน่าดีใจกับเขาในหลายเรื่องนะคะ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันก็น่าเห็นใจกับเขาในหลายเรื่องคือเขาต้องโตมาด้วยเอ่อพลาสติก
อา ใช่
พลาสติกขนาดเล็กที่ไมโครพลาสติกที่ไปอยู่ในร่างกายเราก็เหมือนกันแต่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว
ไมโครพลาสติกอืม ใช่ๆ ครับ
เราก็เลยไม่ค่อยรีบ
ใช่
ถูกไหมแต่เด็กเล็กที่ต้องโตมากับสิ่งใดๆเหล่านั้นใช่ไหม
ถูก อือฮึ
และยังจะต้องโตมากับฝุ่นอีกอันนี้น่าเห็นใจใดๆก็ตามเราก็อยากให้พรบอากาศสะอาด
ครับ
หรือการทำที่ออกกฎที่มันรัดกุมชัดเจนทำอย่างไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
บางคนอาจจะบอกพี่ก็บ่นกันทุกวันอ่ะถ้าคุณผู้ฟังไม่ได้เป็นคนที่เจ็บป่วยจากสิ่งเหล่านี้คุณผู้ฟังก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมวะ
อืม
แต่จะบอกว่าคุณเป็นคนโชคดีนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณได้เดินเข้ามาในแดนของคนที่ป่วยเพราะฝุ่นน่ะ
ใช่
คุณจะรู้สึกเลยว่าโหชีวิตเขาอยู่ยากกันเหมือนกันนะเฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ชีวิตดูอยู่ยากนะพี่กวาง
ถูก
นะเพราะฉะนั้นนะคะเอาใจช่วยสำหรับใครที่ร่างกายตอนนี้มีความปรับเปลี่ยนอยู่เพราะว่าฝุ่นมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกประมาณเดือนกว่าๆไหม
ใช่ ก็น่าจะจน จนกว่าหมดหน้าหนาวอะ อืม
หน้าหนาวมันหมดไปแล้วล่ะอากาศร้อนจะ
ใช่ๆ อา
คือประเทศกรุงเทพอ่ะน่าจะเป็นเดือนสามสามเดือนหนึ่งสองและสามป่ะ
อืม อืม ครับ
ไล่มาตั้งแต่ช่วงสักธันวาไปไกลๆ
ธันวาปลาย ๆอืม
แล้วเราก็จะเน้นมกรา
ครับ
กุมภาและอีกทีมีนา
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ส่วนภาคอื่นๆภาคเหนือก็จะมีอีกนิดๆหน่อยๆ
อืม ครับ
แบบสลับเลื่อนไปกับเราแต่เขาก็ไม่น้อยเลยนะ
ใช่ๆ
เชียงใหม่นี่ก็
หนักเลย หนักกว่าเราเลยแหละ
เมืองท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
แล้วถามว่านักท่องเที่ยวอ่ะมันไม่ใช่หมอก
จริง
มันไม่ใช่หมอกเพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปออกมาแล้วก็แบบเออเหมือนมาเวลาถ่ายรูปเมืองไทยสนุกจังเลยเหมือนถ่ายซีเปียว่ะ <laughs> หรือถ่ายแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบนึกออกป่ะมันมันไม่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
มันก็กระทบเศรษฐกิจกระทบร่างกายหลายๆจุดนะคะก็หวังใจว่าอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นแล้วก็อวยพรให้คุณผู้ฟังแข็งแรงขึ้นในสภาพแบบนี้ป่ะ
อืม ครับ
นะมันพูดอะไรไม่ได้มากไม่ปกตินี้ไม่ได้ป่ะพี่กวง
จริง จริงครับ
นะได้แต่เอาใจช่วยกันนะคะคุณผู้ฟังบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบเจ็ดนาทีขอบคุณสำหรับการทักทายนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ วิงวอนมาถึงเราก็ตรงคอนเซ็ปต์เพลงไหมพี่กวง
<chuckles> วิงวอนใช่ ๆ
วิงวอนเราวิงวอนร้อนร้องขอเลยอะต่อกันที่ดวงจันทร์กลางวันนะคะขอโทษที่ติดต่อไปทำไมเราต้องขอโทษแสดงว่าคนที่เราติดต่อไปไม่ปกติปะ
อืม
ไม่งั้นเราจะไม่ต้องขอโทษปะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นขอโทษที่ทำให้รำคาญใจ
หรือเราเกรงใจเขา
อืม อะไรอย่างงั้น
อ่าหรือเราไม่สมควรจะติดต่อ
อืม
อ่ามันก็เป็นเรื่องของมารยาท
ครับใช่ครับ
ถูกไหม จันเจ้าบรรยากาศแล้วก็ไม่สนิทบิดหมด
อืม
ยังคงมีอีกหลายเพลงและหลายเรื่องราวที่เราจะได้คุยกันกับคุณผู้ฟังวันนี้มีหลายเรื่องนะ
ครับ
อ่านเจอเรื่องของ ผู้โดยสารบนเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
อือฮึ
เครื่องปกติพอเขาจะออกใช่ไหมเขาจะออกจากงวงหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามเขาจะแท็กซี่ไปใช่ไหมเตรียมเข้าเข้าสู่รันเวย์เตรียมจะ
ครับ ครับ อือฮึ
take off ใช่ป่ะ
ครับ
ช่วงเวลาแบบนั้นเขาจะไม่ให้ผู้โดยสารลุกถูกไหม
ถูกต้อง
<coughs> เขาจะไม่ให้ผู้โดยสารลุกคุณต้องนั่งรัดเข็มขัด
อือฮึ
นู่นนี่นั่น แล้วคุณจะลุกเข้าห้องน้ำได้ต่อเมื่อ
อือฮึ
มีสัญญาณ รัดเข็มขัดที่เอาออกได้
ครับ
เขาก็จะบอกว่าให้เข้าห้องน้ำได้ตอนนั้นใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
ปรากฏมีผู้โดยสารนะเดินลุกชาวจีนนะที่สิงคโปร์เดินลุกเดินลุกเดินลุกออกไปตอนที่เครื่องยังไม่ขึ้นอ่ะแต่เครื่องกำลังจะทำการ
อือฮึ อืม
take off
ครับ
ของคุณเชสันใช่ไหม
อือฮึ
เขาเขาน่าจะเป็นของเขาที่เขาแชร์ไว้
อืม
ปรากฏว่า พอพอจะไปอ่ะแอร์คงไม่ให้ไป
อืม
ด่าจ้ะ
อืม
ด่าแกรด <laughs> ด่าแกรดเลยทีเดียวว่าแบบจะจะไปอ่ะนะคงคงด่าก็คือจะจะไม่ยอมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม คือ
เขาต้องดีลกันอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาเครื่องกลับ
อืม
แต่ดีไม่ได้ขึ้นนะเอาเครื่องกลับ มาที่ gate
อืม
เชิญลง
อืม
เชิญลงเลยเสียเวลาไปอีกสองชั่วโมง
นั่นสิ
เสียเวลาคนอื่นอ่ะ <coughs> เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ของตัวเองนะ
ครับ
ใช้แต่สิทธิ์ของตัวเอง
อืม
แต่